นี้เราอยู่ที่เมืองลูเซิร์น
ลูเซิร์น
มันอร่อย มันไม่หวาน ตอนนี้เราว้ามาอยู่ที่ซูริกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันสุดท้ายที่สวิตเซอร์แลนด์ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองลูเซิร์นเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวทั้งหมดสองเมืองคือลูเซิร์นแล้วก็ซูริก
ลูเซิร์น
เดี๋ยวมาดูกันว่าหนึ่งวันไม่ถึงสิบชั่วโมง เราจะเก็บที่ไหนได้บ้างในสองเมืองนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราตอนเย็นเราจะต้องบินไปต่อที่โรมกัน จริงๆอะเรามาถึงลูเซิร์นกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เราเดินเที่ยวชมเมืองกันได้นิดหน่อยแล้วมาถึงค่ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องพัก room tour กันเนาะ
ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ แต่ว่าต้องเช็คอินเอง เพราะว่าเรามาถึงประมาณสองทุ่มไม่มีพนักงานละ ทำการเช็คอินก่อนนะคะ ที่นี่ชื่อว่า Alpina Luzern นะคะ ห้องพักของเรา ทำไมอ่างล้างหน้ามันอยู่ตรงนี้ล่ะ <laughs> ตึงตึงตึง อันนี้เขาเอาผ้าขาวม้าไทยมามาทำ ถึงแล้ว พี่เรานอนกับตะอ่างล้างมืออย่างเงี้ยเหรอ มีพัดลม โอ้ my god ที่แรกในยุโรปตั้งแต่ไปมา สามโรงแรม ดีมาก ห้องใหญ่มากเลยอะ อุ้ยห้องน้ำแคบมากอะ นี่ จบแล้ว สะพานชาแปลเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากที่พักเราเลยค่ะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรสามารถเดินเท้าได้ และอีกอย่างหนึ่งนะ โรงแรมเราเนี่ยใกล้กับสถานีรถไฟมาก เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรเท่านั้น สามารถเดินไปไหนมาไหนได้เลย เดินชมบ้านชมเมืองเขา เดินมาเจอสะพานนี้ก็ได้ อยู่ใกล้มากนะคะ แนะนำโรงแรมที่เราพักคือ The Hotel Alpina ค่ะ ไปตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ Lion Monument นะคะ วันนี้เราจะเก็บได้กี่ที่ในลูเซิร์นอะไปดูกันไป คาดว่าทัวร์น่าจะไปที่เดียวกับเราแน่ๆเลยอ่ะ สิงโตของเรา นี่เราเป็นหนึ่งในกลุ่มทัวร์แล้วนะคะ เรากำลังเดินไปกับทัวร์ไม่ต้องเปิด map เลยค่ะ ถึงแล้ว แล้วเราก็มากลุ่มทัวร์ <laughs> อยู่ๆก็เป็นกลุ่มทัวร์จีน เนี่ยสิงโตด้านหลังเราอ่ะ เขาสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกของ
ถึงความกล้าหาญของทหารนะครับ
ของ ของใช่ของทหารสวิสนะคะ ทัวร์จีนเมื่อกี้เราพบปะกับทัวร์จีนตอนนี้ไปหมดละ บรรยากาศดีเนาะมันแบบก็อารมณ์คล้ายๆสวนสาธารณะ
ใช่
สวย
ก็มีคนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่นะครับ นอกจากทัวร์
ไปละเดี๋ยวจะไปนั่ง แล้วนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปบาย นี่เราแวะกินช็อกโกแลตร้อนก่อนนะคะ ที่ร้านอยู่ตรงตรงกับอยู่ข้างๆกับสิงโตเมื่อกี้เลย ตอนนี้ได้ช็อกโกแลตร้อนแล้วค่ะนี่ ชอบช็อกโกแลตร้อนที่นี่นะ มันอร่อย มันไม่หวาน ไม่หวานจนเกินไป ไม่ได้หวานขนาดคนไทยกินอะ ขนาดในซูเปอร์ยังอร่อยเลยอะ พี่มันตายแล้ว
ไปแล้ว
มันตายแล้วทุกคน ไม่หัวมันอย่างนั้นล่ะ
หาของกิน
<laughs> เมื่อกี้นี่
ขยอก
หยอกมนุษย์เล่นน่ะ ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
ไปเลย
บ๊ายบาย เจอกันนะ ที่ประเทศไทย ใครอยากจะล่องเรือนะคะ ก็มาตรงนี้ได้เลยเนี่ย อุ้ยธงเขาเยอะมากเลยนะ เรียงราย บรรยากาศชมวิวบรรยากาศเมืองลูเซิร์น เนี่ย อันนี้ออกจากสถานีมาใช่ปะแล้วก็เดินมา ถึงที่ขึ้นเรือละ เร็วมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพาน มาอีกแล้ว เจออีกแล้ว เอาง่ายๆว่าถ้าปารีสมีหอไอเฟล ลูเซิร์นก็มีสะพานอะไรนะ
คัพเปล
เชเปล กินอะไรอ่ะ
แอปเปิล
ของโรงแรมเหรอ
ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เป็นอันนี้หรอกสลบไปเลย
ฮะ
เดี๋ยวก็สลบ
นั่นได้ฮาโนไว้
อ๋อ <laughs> โอเค ไปละ เดี๋ยวเราไป ซื้อช็อกโกแลตในสถานีก่อนค่ะ ในสถานีลูเซิร์นก็คือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ฟรังนะคะ หรือประมาณเกือบ หกสิบ บาท รับการ์ด รับ credit card รับ travel card ได้ลองเข้าห้องน้ำราคา หกสิบ บาทแล้วค่ะ เที่ยวสวิตบอกว่าร้านช็อกโกแลตที่นี่อร่อย แต่ว่าแอบแพง เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูก่อน จะได้อะไรกลับมาหรือเปล่า ช็อกโกแลตเขามีหลายรสมากอ่ะไปไม่ถึง เพราะว่ามันอยู่ข้างในเคาน์เตอร์เขา เขาให้ลองชิมเราก็เลยขอลองเป็น dark chocolate มันออกแบบหวานอะงงอะเป็น dark chocolate แต่ออกหวาน แต่มันพอมันแบบมันกินหมดแล้วเคี้ยวหมดแล้วมันอร่อย มีรูปหนูด้วยอะใช่หนูปะพี่
ใช่ เหนียว
อุ้ย หนูสีขาว
แล้วหนูดำ
หนูดำหนูขาวแล้วก็หนูน้ำตาล แล้วเราก็ได้มาแล้วค่ะ หนึ่งร้อยสิบฟรัง วันนี้เราไม่มี Swiss Pass นะคะ Swiss Pass เราหมดแล้ว เราก็เลยจะต้องซื้อแบบนี้เอา เราจะไปซูริกกันต่อนะคะ นี่เราอยู่ที่สถานีรถไฟแล้ว ใหญ่มาก ได้ตั๋วแล้วค่ะ เดี๋ยวรอรอบรถไปที่ซูริก เจอกันที่ซูริกเลย รีวิวที่นั่งชั้นสองค่ะ ที่สวิต ไหนขอดู legroom หน่อย legroom คือแบบกว้างนะ นั่งสบาย มีที่วางของ วางอาหารถ้าเกิดเราจะกินอะไร
มีที่วางกระเป๋า แล้วก็เนี่ยที่นั่ง มีทั้งสองฝั่งอะ แล้วแต่รถไฟจะหันไปไหนเราก็เลือกนั่งเอา กว้าง ไม่แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการนั่งรถไฟที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอเล่าย้อนไปตอนที่ซื้อ Swiss Pass นะคะ เราเลือกเป็นชั้นสอง ก็คือเราได้ทำการ research แล้วว่าชั้นสองก็เพียงพอต่อการนั่งรถไฟแล้ว เพราะว่าเราเดินทางอะมากสุดแค่ประมาณสามชั่วโมง นั่งชั้นสองก็สบายไม่ได้แคบไม่ได้อึดอัด แล้วก็มีห้องอาหารให้เป็นตู้ มันจะมีตู้ห้องอาหารด้วย มีห้องน้ำก็มีให้ ที่วางกระเป๋าก็มีให้ ชั้นสองก็สามารถ นั่งไปได้ไม่ลำบากแล้วก็ไม่แคบค่ะ แล้ววันนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองนั่งชั้นหนึ่งก็ได้ แต่คิดว่าชั้นสองก็เพียงพอต่อการเดินทางในสวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะ
และนี่คือเมืองซูริก เมืองสุดท้ายที่เราจะอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์กันนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้ไปกี่จุดในเมืองนี้ในเวลา สอง ชั่วโมงถึง สาม ชั่วโมงกันค่ะ นี้อยู่ที่เมืองซูริกแล้วนะคะ เราเพิ่งฝากกระเป๋าเสร็จ แล้วเราก็กำลังจะไปที่จุด Landmark ต่างๆ ที่เราได้ plan เอาไว้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเก็บได้กี่จุด เพราะว่าเรามีเวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมง <laughs> ตอนนี้เหนื่อย เพราะเดินมาจากสถานีไกลอยู่นะ Landmark แรกคือชื่อว่าอะไรนะพี่
อ่า Linderhof Park ครับ
อะไรนะ
Linderhof Park
เดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นยังไงสวยหรือเปล่ายังไงเอ่ย ไป ตอนนี้ก็เดินทางขึ้นมาถึง Lindenhof แล้วค่ะ ก็เป็นจุดชมวิวจากมุมสูงในเมืองซูริกค่ะ สวยงามอากาศดีลมเย็นมากเลยอะ ได้ชมเมืองของเขา อันนี้คือบ่อน้ำกินได้หรือเปล่า เมื่อกี้เห็นมีคนเอาปากไปลองกิน พี่อันนั้นประตูแดงแหละ ประตูโดเรมอนหรือเปล่า
ไม่ ไม่แน่ใจนะ
ลองไปดีแล้วแล้วพี่อาจจะไปไปทะลุอีกมิติหนึ่งเลยก็ได้
คิดว่าเจอไอ้เครื่องกรองน้ำอันนี้มากกว่า
แล้วนี่หอบอะไรเยอะแยะเนี่ย
ฮะ มันฝากไม่พอล็อกล็อก ล็อกเกอร์มันเต็ม เราก็เลยต้องใช้ล็อกเกอร์ไซส์เล็กลงแล้วก็ถือของแทน
ไม่เป็นไร หนูสบายอยู่แล้ว
แข็งแรงครับ
ไปต่อที่ต่อไปค่ะ จริงปะพื้นอะ ตอนนี้ตลอดทางเลยนะ ดูเสียง ก็แก้ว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  เป็นคาเฟ่อะ คาเฟ่เต็มไปหมดเลยสองข้างทาง อันนี้คือเขาออกมานั่งอาบแดดกันเหรอ ดูดิพี่
อืม เขามานั่งคาเฟ่แล้วก็นั่งดูโบสถ์กัน
เอาเก้าอี้มานั่ง ไม่ใช่ เนี่ย คนตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคาเฟ่ ตรงนี้ก็คาเฟ่
โบสถ์ Fraumünster เป็นหนึ่งในสี่โบสถ์หลักของเมืองซูริกที่มีความสวยงามโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบกอธิก กับยอดปลายแหลมสามารถมองเห็นได้จากระยะไกล และโบสถ์เก่าแก่แห่งนี้ยังสร้างขึ้นจากซากปรักหักพัง ฝั่งตรงข้ามที่มีแม่น้ำคั่นกลางก็มีอีกโบสถ์หนึ่งที่เป็นโบสถ์หลักหนึ่งในสี่ของเมืองซูริกเช่นกัน ชื่อว่า Grossmünster เป็นโบสถ์สถาปัตยกรรมโรมาเนสก์นิกายโปรเตสแตนต์
ทุกคนดูความกว้างขวางของทะเลสาบซูริก สุดลูกหูลูกตามาก แล้วทั้งสองฝั่งอะ ทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งที่เรายืนอยู่เนี่ย คนมานั่งพักผ่อนกันเยอะมาก อากาศเขาดีมากเลยอะ เมืองเขาใหญ่ใหญ่ คนเยอะมากพลุกพล่านสุดๆ มีรถไฟวิ่งบนรางตลอดเลยอะ ให้ความเป็นระเบียบมากอะ และตอนนี้อยู่จุด Landmark จุดสุดท้ายของที่เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ ตรงนี้คือเขาเรียกว่าจัตุรัส
จัตุรัสเบอร์คลีย์เพลส
นั่นแหละ แล้วข้างหลังอะก็คือวิวทะเลสาบ ซูริกใหญ่โตมาก คนเยอะมากเช่นกัน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูจุดเขาเรียกว่าอะไรนะ รูปปั้นใช่ปะพี่
ครับเป็นเป็นรูปปั้น
มัน
Landmark ของจุดนี้แหละครับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปจุดสุดท้ายแล้วไปดูรูปปั้นแล้วเราก็จะรีบวิ่งกลับสถานีไป ทุกคนเคยเห็นรถไฟหยุดติดไฟแดงหรือเปล่า ถ้าไม่เคยเห็นที่นี่ที่ซูริก เขามีให้เห็น ตรงนั้นคือสถานีแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลย ตามถนน แล้วก็จะเจอสวน Lindenhof ที่เราไปในจุดแรกก็คือทางขึ้นทางนู้นเลยค่ะ ตอนนี้มาเอากระเป๋าออกจากล็อกเกอร์แล้วค่ะ วิธีการเอาออกเขาก็จะมี คิว อาร์ code มาให้ตอนที่เราเอาเข้านะคะ แล้วก็เนี่ยพอสแกนเสร็จปุ๊บ เครื่องมันก็จะเปิดแล้วก็เอาออกมาเลย มา และตอนนี้เราก็ อยู่ที่สนามบินซูริกแล้วนะคะ เตรียมตัวจะไปทริปต่อไปแล้วสำหรับทริปสวิตเซอร์แลนด์พี่ตีมีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะ
ครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ เราเจอสภาพอากาศที่ เอ่อ พูดได้ว่าค่อนข้างแย่ ตอนแรกเราก็ รู้สึก fail นิดนึงนะ แต่ว่า ในทุกความ แย่ในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อะมันก็มีเรื่องดีๆอยู่ ก็คือเราก็ได้เห็น ในมุมมองอีกมุมหนึ่งของ
มุมมองใช่ของการเที่ยว
ของความสวยงามในสภาพอากาศที่เป็นอีกแบบหนึ่ง เราก็ได้เจอความสวยงามที่ประทับใจในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่แรก ก็ อยากจะให้เพื่อนๆที่ ไปเที่ยวบางที เราเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ได้เป็นตามที่เราวางแผนนะ แต่ว่าเราอาจจะเปิดใจแล้วก็
ปล่อยจอย
ได้เจออะไรที่ดีในอีกแบบหนึ่งก็เป็นได้ครับ คงจะต้องจบกันที่ตรงนี้ แต่ว่าคิดว่าจะได้มาอีกแน่
ต้องมาซ้ำ
ๆ ใช่
ยังไงก็ฝากคลิปนี้ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เผื่อใครอยากมาสวิตเซอร์แลนด์ และเผื่อใครมาช่วงที่มีอากาศเป็นหน้าฝนหรือว่าเป็นแบบว่ามรสุมของเขาก็อย่าลืมเข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังจะเดินทางมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ยังไงก็เจอกันทริปหน้านะคะ ไปละ บ๊ายบาย
บายครับ